เรื่องนี้จบไม่สวย แพรรี่ไพรวัลย์ไม่ยอม ฟ้องมาฟ้องกลับ ไม่สะดวกร่วมงาน อย่าได้จองเวร เจอกันชาติหน้า ทำเอาชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลังจากที่เป็นประเด็นดราม่าสุดเดือด หลังแพรรี่ไพรวัลย์ได้ออกมาไลฟ์สดบน เฟซบุ๊ก กระชากวิกผมจนหลุด ระหว่างถ่ายทำรายการ ได้รับเชิญไปออกรายการพี่มดดำ และก็ได้ไปบ้านพี่มดดำ โดยไม่รู้ว่าลีน่าจังจะมาถ่ายรายการด้วยทำเอาเจ้าตัวไม่พอใจไปอย่างมาก พร้อมกล่าวทันทีว่าจะมีการถ่ายงานลูกค้าต่อ จากที่ได้สังเกตสีหน้าของมดดำคชาภาที่ได้ยืนอยู่ร่วมเหตุการณ์ทำเอาหน้าเหวอไปเลย และใบหน้าจากที่เคยยิ้มก็ตกใจจากพฤติกรรมของลีน่าจังเช่นกัน ต่อมาทางลีน่าจังได้เดินทางมาแจ้งความที่สน.พญาไทดำเนินคดีกับแพรรี่ไพรวัลย์ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา พร้อมนำเอกสารหลักฐานทั้งโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ต่อว่าตัวเองด้วยถ้อยคำหยาบคาย รวมถึงคอมเมนต์ของกลุ่มแฟนคลับแพรรี่มามอบให้กับพนักงานสอบสวน ล่าสุดทางแพรรี่ได้ออกมาเปิดใจถึงประเด็นดราม่าโดนกระชากวิกผมผ่านรายการคุยแซ่บโชว์เผยว่าความรู้สึกในตอนนี้ค่อนข้างตกใจ และก็ไม่คิดว่าจะมีภาพอะไรในลักษณะแบบนี้ออกไป จนกลายเป็นประเด็นดราม่านะคะ ตอนนี้ยังรู้สึกว่าตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ส่วนที่เขาจะฟ้องหนูก็แฟร์ๆเลย ให้เขาฟ้องไปเลย ถ้าเขาจะฟ้องหนูก็ต้องฟ้องกลับในมุมของหนูเหมือนกัน หนูรู้สึกว่าในเคสแบบนี้หนูเป็นผู้ถูกกระทำ อยากให้เรื่องนี้ต่างคนต่างอยู่กันแล้วกัน อย่าได้จองเวรซึ่งกันและกันเลย ขอไม่เจอหน้ากับผู้หญิงคนนี้อีก เจอกันอีกทีชาติหน้าดีกว่าค่ะ ขอขอบคุณสยามนิวส์ สนใจติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี วินัย หนึ่งแปดสองห้าสี่เก้า หรือส่งทางอีเมล ที ดับเบิลยู เอส ออฟฟิเชียล หนึ่งแปดสองห้าสี่เก้า แอท จีเมล ดอท คอม